สวัสดีครับพี่น้อง มาไล่มองคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณตี 3 ครึ่งครับ 30 กว่า ลมก็เริ่มหนาวก็เริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอา คอยติดตามครับ มันจะได้จักโต ผมบ่ได้ กำลังจะออกไปครับ อยู่ท่าตอนนี้ เอา คอยติดตามครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ตกมองเรียบร้อยแล้ว เมือแล้วครับพี่น้อง รอแต่กู้อย่างเดียว โอ้ย ลมหนาวขนาดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พอดีตี 4 ครับตอนนี้ พอดีอยู่หน้าวัดพอดี ผ่านหน้าวัดพอดี ทางหาดผมก็มีคนแก่มองอยู่สองคน เอาคอยติดตามครับ ว่าจะได้บ่ได้ โอ้โห ปลาวาฬตัวนึง โอ้โห โอ้โห พี่น้อง พี่น้อง ปลาจ้อน ปลาจ้อน ว้าว จ้อนตัวนึง จ้อนตัวนึง โอ้ย ยอดเลยพี่น้อง ยอด ยอด บ่ตายเนาะ ปลาจ้อนหนึ่งตัว อุ๊บ อุ๊บ เอาลุ้นกันอีก ลุ้นกันอีก โอ้ หนักปลาบ่เห็น โอ้ กลางไม้แล้วพี่น้องเอ้ย ปลาหัวแข็ง เพิ่นเอิ้นปลาหัวแข็ง ตัวเดียว ตัวเดียว โอ้โห พี่น้อง <laughs> ปลายางอันนี้ โอ้ ได้การแล้ว ได้การแล้วพี่น้องเอ้ย ไล่มองน้อยตัวบัดนี้พี่น้อง มอง 3 สีครึ่ง โอ้ นี่ได้สองแล้ว พักไปนี้ เออ ไล่มองน้อยตัวบัดนี้ พี่น้อง ขึ้นมาฮอดบ้านแล้วบาดนี้ โอ้ บ่ได้ถ่ายอยู่นำน้ำก็ได้ มันจักลมจักเตอแล้ว ปลาก็บ่ทันได้ปลด โอ้ย ได้สองโตพุ้นน่ะ ปลายางกับปลาจ้อน โอ้ เยอะอยู่เด้ พอดี 5 ขีดได้แล้วเนาะ พุ้นน่ะ
โอ้
พุ้นน่ะ โอ้โห คักขนาดพี่น้องเอ้ย ปลาจ้อน ปลาจ้อน
70 บาทได้เหรอ
ปลาจ้อนปลานะ อุบา สิเว้าไป 5-6 ขีดก็โลละ ขีดละ 20 เฮ้ 100 ปลายพุ้นเลย 25 30 เขาเจ้าขายขีด บ่ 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 มันบ่มีกินแล้ว ได้ตัวเดียวเด้ เมื่อวานนี้ ส่ำนี้เอาไปให้ใจ
ตัวนี้ไว้กินกันได้
อ้าว มาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บาดนี้ เบิ่งปลา ปาด โอ้ย ปลานาหนูเขาเอิ้นเนาะ ปลาหนู ปลาหนู คำไทยอันนั้นเอิ้นปลาหนูเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นปลาจ้อน ปลายางเพิ่นเอิ้นปลาออด โอ้ย ทางแถวอันหนองคายเอิ้นปลาออด มันฮ้องออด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 น่ะ ก็จะว่าปลาออด ปลาออดนั่นน่ะ คักขนาด อันนี้ก็เป็นปลา <laughs> มองน้อยได้สั้นนะ มองน้อยกันนะครับ ปลาขาว ปลา 10 กว่าตัว โอ้ ไว้ปิ้งกับตำบักถั่วคักขนาดอันนี้ น้อยๆ นี่ก็ได้ คักแหละ ยามมันนะ ยามนี้เนาะ ยามมันข้าวใหม่ปลามันเพิ่นเอิ้น คักขนาด ปลากระจายสองสามตัว มันยังน้อยอยู่ ปลากระจายยังบ่ไข่ ตอนมันไข่เดี๋ยวพอได้มันมาได้หลายนะ มันมาเข้ามาไข่ อันนี้มันยังเป็นตัวจ่อยๆ นะ ตัวยาวๆ อยู่อันนี้ โอ้ย เด็กพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย มาปลดละบาดนี้ ปลดแล้วก็ไว้ลาบ ตัวนี้นี่ไว้ลาบ เอา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ เดี๋ยวมื้อใหม่จั่งถ่ายใหม่อีก สวัสดีครับผม